กาว Elmer's ครับกาวสำหรับงานไม้นะใครที่ทำงาน woodworking นะครับหากาวที่มันติดแน่นแห้งเร็วนะก็แนะนำเป็นตัว Elmer's ได้เลยนะครับก็เป็นแบรนด์จากอเมริกาเนาะแบรนด์ดังอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมก็จะเพาะไม้นะเป็นไม้สนนะครับเดี๋ยวเราจะเพาะทิ้งไว้สักสิบห้านาทีเดี๋ยวมาดูกันว่ามันแน่นขนาด ตอนนี้ก็ผ่านไปได้สักสิบห้านาทีแล้วนะเดี๋ยวเราลอง test ดูกันครับว่าสิบห้านาทีมันติดได้แน่นแค่ไหนนะ นี่ครับดูเอานะความแน่นอันนี้คือรอยที่เราต่อกาวจะอยู่ ทางด้านบนนะแต่ว่ารอยที่มันแตกนะไม่ใช่รอยที่เราต่อกาวนะครับเห็นไหมจะเลือกใช้แบบแกลลอนนะครับหรือจะเป็นแบบสิบหกออนหรือขนาดเล็กสี่ออนก็มีนะครับก็สามารถจิ้มได้ที่ตะกร้าเหลืองๆในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ